ว่าจะลูกเท่าไข่ผมสาซื้อไข่มาเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้ฉันไม่เท่าหรอกดูท่าทางอะเนาะ
เออต้นมันยังเล็กอยู่ด้วย
ต้นเล็ก
ถ้าต้นใหญ่ก็ไม่แน่นะนั่นนะ
เขาบอกว่ายี่ห้ากันถ้าจะใครคิดจะปลูกอินทผลัมก็ศึกษาดูให้ดี
มีจันเดียว
ไอ้ตรงสายพันธุ์นี่แหละไม่ตรงสายพันธุ์
ครับ
อ้วนจะไม่ตรงสายพันธุ์ไง
โอ้ก็ลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อืม นี่นะครับพันธุ์นี้เขาว่าจะลูกเท่าไข่ผมสาซื้อไข่มาเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้ฉันไม่เท่าหรอกดูท่าทางอะเนาะ
เออต้นมันยังเล็กอยู่ด้วย
ต้นเล็ก
ถ้าต้นใหญ่ก็ไม่แน่นะนั่นนะ
เขาบอกว่ายี่ห้าลูกโล
อืม
เขาชั่งให้ดูนะในเฟซนะ
ครับ
ก็ดูเห็นว่าเขาอยู่เออเลยสั่งซื้อมา
อืมอันนี้ซื้อมาต้นเท่าไหร่แพงไหม
นี่ต้นละ
ใหญ่อยู่นะ
กี่พันนี่ลืมแล้ว
โอ้
ลุงก็ขี้ลืม
ครับหลักพันซื้อเยอะเนาะเราทำหลายอย่างบางทีเราก็จำไม่หมดหรอก
หลายอย่างใช่